ครับไม่ใช่ตีข้ามหัวลูกดำนะ จบขึ้นมาแล้วใส่โอ้โห สลับดอกแถมคาที่เลยครับผม สามแต้มครับผมประธานหนูตีตีตื้นขึ้นมาฮะในไม้นี้สกอร์เลื่อนเป็นสี่ต่อสามครับทางด้านจันเพชรนำอยู่หนึ่งแต้ม เรามาดูในไม้ต่อไปครับตึบโอ้โหประธานหนู drop ขึ้นมาเปิดคุมโซนใบแรกได้ดีเนี่ย โอ้โหกับสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมนะคิดถึงทุกคนทุกท่านมากๆเลยนะครับไม่ได้ทำการถ่ายทอดสดการแข่งขันเปตองค่อนข้างนานมากๆเนี่ยเนื่องจากเนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดนะครับของเชื้อโคโรนานะครับผมนะ ก็วันนี้เนี่ยมีโอกาสมาถ่ายทอดสดการแข่งขันที่รายการแม่กลองโอเพ่นครับโดยการเชิญของประธานหนูนะฮะที่เชิญเพจเปตองชาติไทยมาถ่ายทอดสดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับผมนะ เอาครับชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพนะครับ ยังไม่เปลี่ยนครับผมใบแรกของจันเพชรลูกที่สอง ลูกนี้จบขึ้นมาครับตึบแล้วลูกนี้กะจะช่วยแต่ลูกนี้พิงเลยฮะโอ้โห ถือว่าลูกนี้เนี่ยขึ้นมาคุมโซนได้ดีมากแล้วแก้เกมยากด้วยฮะ
น้องบีครับทีมน้องเกตมาที่เกมด้วยครับน้องบี
ประธานหนูทำอะไรไม่ได้ครับต้องขึ้นคุมโซนอย่างเดียว จบขึ้นมาครับ ตึบลูกนี้ประธานหนูลายไม่ตรงฮะ น้ำหนักนี่ได้เลยนะครับผมนะ แต่ลายเนี่ยมันฉีกออกทางด้านซ้ายเยอะไป นิดนึงครับผม เอาครับลูกนี้จะทำยังไงฮะ ทางด้านทีมของประธานหนูต้องขึ้นมาคุมโซนใหม่อีกหนึ่งใบ จบขึ้นมาครับ ตึบแล้วลูกนี้โอ้โหแสกแหวกกลางไปแล้วหลุดไปอีกหนึ่งใบครับผม ยังเสียอยู่หนึ่งแต้มนะ โอ้โหลูกพิงของทางด้านจันเพชรลูกนี้เนี่ย สร้างปัญหาให้กับทีมประธานหนูอย่างมากเลยครับตอนนี้ ต้องกันอย่างเดียวแล้วครับประธานหนูนะ <coughs> ลูกนี้ตึบลูกนี้ขึ้นมาพิงโอ้โห ลูกนี้เนี่ย <coughs> น้องเกตนี่ก็ขึ้นมาคุมโซนได้ดีนะฮะแต่เกือบจะพิงไปเหมือนกันนะ ใบเมื่อกี้นี่กระแทกแรงนิดนึงแล้วลูกเนี่ยมันบิดออกมาหาแก่นครับผม เอาครับลูกนี้โจตาตีโดนรับหนึ่งตีติดรับสองฮะ โอ้ถ้าพิงเมื่อกี้นี่เป็นลูกที่สวยเลยนะฮะ เดี๋ยวต้องดูครับโจตาลูกนี้ต้องตีข้ามหัวลูกดำให้ได้ฮะ ดูฮะ แทบต้องตีลูกขาวเพียวๆครับไม่ใช่ตีข้ามหัวลูกดำนะ จบขึ้นมาแล้วใส่โอ้โห สลับดอกแถมคาที่เลยครับผม โจตาดครับใบนี้บับ สลับดอกแถมเก็บสองแต้ม โอ้โหอ้าวครับจะเล่นยังไงครับผมทีมประธานหนูฮะ โดนไม่ว่าแม่งสลับสีคาแล้วเล่นยากด้วยครับผมใบนี้นะ โอ้โหการสตีพีทั้งมึงพันกว่าคนด้วยครับผมนะ โอ้ตอนนี้นี่ในระดับ วี ไอ พี นี่ผมบอกเลยว่าแต่ละทีมละทีมเนี่ย แข็งโป๊กทั้งนั้นนะ นะ โอ้โหเจอตีติดไปนี่ทำอะไรไม่ถูกนะครับลูกนี้ ต้องไปนั่งคิดวิเคราะห์กันเลยฮะว่าจะละทำยังไงฮะประธานหนู ลูกนี้เข้าวงมาน้องเกตเหมือนจะตีแก่นหรือเปล่า จกมาปั๊มโอ้ย ลูกนี้ผมน้องเกตตีโดนนะผมแต่ยังเสียสองแต้มอยู่ฮะดึบๆโอ้โห ตีได้ดีฮะ แต่มันไปช็อตเชิดมั่วซั่วหมดเลยยังเสียสองแต้มอยู่ แล้วเหลืออีกหนึ่งใบในมือฮะน้องเกต โอ้โหแล้วฝ่ายของทางด้านอาจารย์เพชรนี่เหลือในมือเป็นกระบุงเลยฮะ จบมาตึบ โอ้โหเอาครับลูกนี้ ขึ้นมาเปลี่ยนนะครับ แล้วโจตาดเดินไปที่วงลูกนี้ตีโดนรับสามตีติดรับสี่
วงครับ วงเรียนเชิญที่กองบริการครับ
โอ้โหตีโดนรับสามตีติดรับสี่ลูกนี้นี่ถ้าโดนมานี่ผมบอกเลยว่า เจ็บหนักครับผมนะทีมของประธานหนู
ประเภททีมทั่วไปนะครับท่านดูการจับสลากได้นะครับเสร็จแล้วท่าน
เอาครับโจตาดเข้าวงมาแล้วมือตีโจนี่เหลืออีก
ลงแข่งขันเลยครับสิบเอ็ดคะแนนนะครับ
สองใบด้วยฮะ
คะแนนในรอบแรกครับ
ลูกนี้โจตาดจุก มาตีโดนครับผมโอ้โหแล้วน่าจะได้สามแต้มด้วยฮะทางด้านจานเพชรฮะ แล้วเหลืออีกสองใบในมือนะขึ้นมาได้หมดนี่จะเก็บห้าแต้ม โอ้โหแล้วไม้นี้โดนห้าแต้มนี่ผมบอกเลยฮะทีมประธานหนูเหนื่อยแน่นอนครับผม เอาครับจันเพชรครับผมในสนามตอนนี้ได้อยู่สามแล้วจะขึ้นมาเก็บแต้มที่สี่ได้หรือเปล่า เข้าวงมาครับ จบขึ้นมาครับ ตึบ โอ้โห ขึ้นง่ายเหลือเกินนะ ดรอปมาใบนี้เนี่ยขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วเก็บแต้มที่สี่ให้กับทีมด้วย เอาครับแล้วโจตาดยังเหลืออีกหนึ่งใบ เข้าวงมาครับ ลูกนี้โจตาดตึบลูกนี้ขึ้นมาแล้วเก็บแต้มที่
สนามที่เหลือนะครับไปที่
ห้า
เดินไปทางมุม
ให้กับทีมของจันเพชรครับผมในไม้นี้โอ้โห